เที่ยวอยุธยา 1 วัน ฉบับอัปเดต 2025 ไปไหนบ้างไปดูกัน รอบนี้เราขับมอไซค์มาจากกรุงเทพนะคะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเอง มาถึงก็มาเริ่มที่ร้านนี้เลยค่ะ เจี๊ยบต้มเลือดหมู ร้านนี้เขามีติ่มซำด้วยนะ ไปคาเฟ่กันต่อเลย เรามาที่ร้านชงนวล มาถึงก็เจอเจ้าของร้านก่อนเลย คือเขาแต่งร้านน่ารักมาก ทุกมุมอะถ่ายรูปได้หมดเลย มุมถ่ายรูปเพียบอะทุกคน นี่ทุกคนขนาดเมนูอะมันต้องทำอะไรให้น่ารักขนาดนี้อะคือน่ารักมาก แล้วเจ้าของร้านคือใจดีสุดๆ เป็นกันเองมาก แนะนำที่เที่ยวให้ด้วย ที่สำคัญนะคะ กาแฟคืออร่อยมาก แนะนำให้ไปเลย ไปกันต่อที่วัดมหาธาตุค่ะ ทุกคนเราจะต้องเสียค่าเข้า 10 บาทนะคะ เฉพาะคนไทยถ้าต่างชาติก็จะอีกราคาหนึ่งนะ ที่วัดทุกวันนะคะ เขาจะมีร่มให้ยืมนะคะ จุดนี้ไฮไลท์เลยเห็นคนมาถ่ายรูปกันเยอะมาก อันนี้ออกมาข้างหน้าวัดก็เห็นคนต่างชาตินั่งคุยกับพระอยู่นะคะ ไม่รู้คืออะไรเหมือนกัน ไปกันต่อวัดที่ 2 ที่วัดราชบูรณะค่ะ ค่าเข้า 10 บาทเหมือนกัน ที่นี่คือถ่ายรูปสวยมากเลยนะทุกคนแบบมันดูเป็นมิติอะมองเข้าไปแล้วมันก็เข้าไปอีกเรื่อยๆอะอันนี้จังหวะแบบคนไม่มีพอดีคือดีมาก ไปร้อนแค่ไหนก็จะต้องเดินให้ทั่วเพราะว่ามาแล้ว อันนี้เราขึ้นไปตรงโบสถ์ด้านหลังนะคะ สูงมาก แล้วก็เห็นวิวแบบ 360 องศาเลย ระหว่างทางก็เจอน้องช้างด้วย มาแวะพักกันสักหน่อยที่เฟิงคาเฟ่นะคะ เพราะว่าอากาศร้อนมาก ไปกันต่อที่วัดนี้สายมูห้ามพลาด อันนี้เราดูรีวิวมาอีกทีหนึ่งนะคะ วัดหน้าพระเมรุตอนเราไปเป็นช่วงบ่ายนะคะ คนก็เลยค่อนข้างเยอะ แนะนำว่าให้มาตอนเช้านะคะ และปิดจบที่วัดชัยวัฒนารามค่ะ ขาดไม่ได้เลย วัดนี้นะคะก็จะเป็นวัดที่เขาจะชอบมาใส่ชุดไทยแล้วก็ถ่ายรูปกันนะคะ วัดคือสวยจริงๆอ่ะ คือเทียบกับค่าเข้าแค่ 10 บาทอ่ะ ยังไงก็คุ้มนะทุกคนอยุธยา one day trip คือดีมากจริงๆทุกคน